สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน ในหัวข้อการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะทำได้ยังไงก่อนอื่นเรามาพิจารณาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก่อนนะคะ 200 บวก 300 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก่อนอื่นเราจะใช้แผนภาพในการช่วยในการคำนวณนะคะ 200 บวกกับ 300 มีค่าเท่ากับ 500 นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 500 นะคะ ต่อไปสมมุติว่าครูปายอยากทราบว่าตัวนี้ คือจำนวนไหน เราสามารถหาได้ยังไงคะนักเรียน เราสามารถหาได้โดยนำ 500 ลบกับ 300 นั่นเองค่ะ ซึ่ง 500 ลบ 300 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 200 นั่นเองค่ะ ต่อไปครูเปลี่ยน ถ้าครูอยากรู้ว่าจำนวนที่อยู่ตรงนี้คือจำนวนใด เราจะหาได้ยังไงคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ หาได้โดยการนำ 500 ลบกับ 200 นั่นเองนะคะ ซึ่งลบกันจะเท่ากับ 300 ค่ะ ต่อไปเราจะมาทบทวนอีกครั้งนะคะ 200 บวก 300 ได้เท่ากับ 500 ค่ะ ต่อไป 500 ลบ 300 เท่ากับ 200 ต่อไป 500 ลบ 200 เท่ากับ 300 ค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจำนวน 2 จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน 2 จำนวนนั้น ผลลบก็จะคืออีกจำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบในข้อที่ 1 กันค่ะจำนวนใดเอ่ยลบ 100 เท่ากับ 500 คะก่อนอื่นเราจะใช้แผนภาพในการช่วยในการหาคำตอบนะคะจำนวนใดเอ่ยลบ 100 เท่ากับ 500 เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการช่วยในการหาคำตอบนะคะทำได้ยังไงคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เราจะนำ 100 บวกกับ 500 นั่นเองนะคะ 100 บวกกับ 500 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 600 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่า 600 ลบ 100 เท่ากับ 500 ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 จำนวนใดเอ่ยลบ 150 เท่ากับ 125 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้แผนภาพในการช่วยหาคำตอบนะคะจำนวนใดลบ 130 ได้เท่ากับ 125 นะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการช่วยหาคำตอบนะคะ ข้อนี้ทำได้ยังไงคะ ถูกต้องค่ะ เราจะนำ2จำนวนนี้มาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ นำ130 บวก 125 นะคะ ซึ่งจะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 255 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 255 ลบ 130 เท่ากับ 125 ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ 356 ลบจำนวนใดเท่ากับ 251 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้แผนภาพในการช่วยหาคำตอบค่ะ เติมตัวเลขลงไปในแผนภาพให้ถูกต้องนะคะ 356 ลบจำนวนใดเท่ากับ 251 นะคะ จากนั้นเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการช่วยหาคำตอบค่ะ ถ้าเราต้องการคำตอบในจำนวนที่อยู่ตรงนี้เราทำได้โดยการทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะ นำตัวเลข 2 จำนวนมาลบกันนั่นเองค่ะ 356 ลบ 251 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 105 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 356 ลบ 105 เท่ากับ 251 นั่นเองค่ะ จากตัวอย่าง 3 ตัวอย่างนะคะ คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดในหน้าที่ 76 นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ